สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ป๊อด เต้ไม่แน่จริง โร่แถลงขออภัยสิระ ยอมรับโทสะอารมณ์ร้อน ที่รัฐสภา นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์นายแทนคุณ จิตต์อิสระ เลขานุการคณะทำงานประธานสภาผู้แทนราษฎร ร่วมแถลงข่าวถึงความขัดแย้งระหว่างนายมงคลกิตติ์กับนายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ โดยนายแทนคุณกล่าวว่าปัญหาความขัดแย้งระหว่างนายสิระกับนายมงคลกิตติ์ทำให้เกิดความไม่สบายใจเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีจึงประสานให้ไปพบนายชวน หลีกภัยประธานสภาเพราะท่านเองไม่สบายใจท่านอยากเห็นสภาผู้แทนราษฎรเป็นสถานที่ทำงานเพื่อประชาชนด้วยความรักความสามัคคีส่วนตัวในฐานะที่รู้จักทั้งนายสิระนายมงคลกิตติ์ก็อยากให้ทั้งสองคนสงบศึกยุติความขัดแย้ง ด้านนายมงคลกิตติ์กล่าวว่านายชวนเปรียบเหมือนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนร้องขอให้เลิกแล้วต่อกันตนก็เป็นลูกผู้ชายเมื่อนายชวนที่เป็นผู้ใหญ่ในสภาบอกมาก็พร้อมเลิกแล้วต่อกันส่วนกรณีที่เคยโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวไปถึงนายสิระยอมรับว่ารุนแรงเป็นโทสะต้องขออภัยนายสิระด้วยนายสิระเป็นเพื่อนร่วมรุ่นปปร. 23 เพื่อให้ความเป็นเพื่อนยังคงอยู่ต่อไปและเพื่อให้เกิดความสบายใจความสามัคคีในสภาเพราะขณะนี้บ้านเมืองก็มีปัญหาเยอะแล้วตั้งแต่ตนอารมณ์ร้อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็อารมณ์ร้อนไปด้วยขอฝากนายกไปด้วยเมื่อตนอารมณ์เย็นขอให้นายกรัฐมนตรีอารมณ์เย็นไปด้วยบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟในอนาคตต้องใช้ธรรมะในการข่มจิตใจยืนยันว่าหลังแถลงข่าวเสร็จหากเดินสวนกับนายสิระจะไม่มีการลงไม้ลงมืออย่างแน่นอนต้องขอโทษสสลูกน้องและแฟนคลับทั่วประเทศด้วยที่ไม่ได้ทำตามใจตอนนี้อารมณ์เย็นแล้วพร้อมให้อภัยขอโทษในสิ่งที่ได้โพสต์ข้อความแรงเกินไป ยืนยันว่าการที่ตนมีปัญหากับนายสิระไม่ได้ทำเพื่อปิดข่าวเรื่องเรือดำน้ำหรือการชุมนุมนักศึกษาขอฝากไปถึงเพื่อนสสพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลด้วยว่าเป็นการทะเลาะกันเบื้องต้นจริงๆเมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ตนออกมาขออภัยเป็นเพราะนายสิระเตรียมเปิดคลิปมีนักการเมืองบางคนไปรีดไถทรัพย์หรือไม่นั้นนายมงคลกิตติ์กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนนายสิระจะเปิดก็เปิดไปสำหรับคดีความที่มีการฟ้องร้องกันไปมาเห็นว่าเป็นคดีส่วนตัวโทษเบาๆคุยกันได้ก็จบเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันคงต้องรอนายชวนที่เป็นคนกลางประสานมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ